สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรมิ่งขวัญ ชาแนลทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พลังแห่งความสุขความสำเร็จทั้งในทางโลกและทางธรรมค่ะ คลิปนี้จะเป็นการมาบอกเล่าให้เพื่อนๆนะคะ บางคนนะคะอาจจะยังไม่รู้ว่าตัวของคุณเองนั้นเป็นผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นผู้ที่มีเซนส์แรง เป็นผู้ที่สามารถที่จะสัมผัสกับสิ่งลี้ลับ สัมผัสกับจิตวิญญาณ มีโอกาสที่จะได้เจอสิ่งที่ ผู้อื่นสัมผัสไม่ได้ คุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับเรื่องราวที่ ผู้อื่นนั้น เขาไม่เชื่อ แต่คุณเชื่อเพราะคุณนั้นได้เจอกับเหตุการณ์นั้นมาโดยที่ได้เจอกับตัวเองหลายครั้งหลายหนทำให้คุณนั้นเชื่อว่าพลังงานเร้นลับ พลังงานลี้ลับ ซึ่งเรียกว่าดวงจิตดวงวิญญาณนั้นมีอยู่จริง คุณรู้หรือไม่ว่า คุณ สามารถที่จะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาได้ตลอดเวลา ดวงจิตดวงวิญญาณที่เข้ามาหาเราในแต่ละครั้ง ส่วนมากมักจะมาเพื่อที่จะขอส่วนบุญ ส่วนมากที่เข้ามาก็เพราะว่าเขานั้นมีความทุกข์ เป็นผู้ที่ไม่มีบุญ เป็นสัมภเวสี เป็นผู้ที่ ไม่มีใคร อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ เชื่อว่าผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือหลายๆท่านอาจจะเคยได้สัมผัสถึงสิ่งเร้นลับแบบนี้ บางทีอาจจะมาในรูปแบบของกลิ่น บางทีอาจจะมาในรูปแบบ ของสัมผัสเบาๆ หรือบางทีอาจจะมาในรูปแบบของเสียง ซึ่งถ้าคุณรับรู้ได้ว่านั่นคือพลัง ซึ่งเป็นพลังแห่งจิตวิญญาณ ขอให้คุณรู้เลยว่าบางครั้งเขาก็มาขอส่วนบุญจากคุณด้วย แต่บางครั้งก็อาจจะเป็นเทพ อาจจะเป็น เทวดาประจำตัว หรืออาจจะเป็นผู้ที่หวังดีปรารถนาดีต่อเรา อาจจะเป็นวิญญาณบรรพบุรุษ มาคอยตักคอยเตือน มาคอยส่งจิต บอกกล่าวให้เราได้รู้ถึงเหตุการณ์ล่วงหน้า แต่ถ้าหากว่า เหตุการณ์ที่เราได้เจอนั้นเป็นเหตุการณ์ที่มีจิตวิญญาณ มาขอความช่วยเหลือมาขอส่วนบุญ เราจะทำอย่างไร บางคนนั้น ก็จะบอกว่าเดี๋ยวจะทำบุญไปให้ การ รับปากเขาว่าจะทำบุญไปให้ บางทีเราก็อาจจะลืม ถ้าหากเราไม่ลืมก็ดีไป แต่ว่าการทำบุญไปให้นั้น คุณรู้หรือไม่ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นการทำทาน ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นการ ถวายสังฆทานหรือใส่บาตรเท่านั้น ถ้าหากว่าคุณสวดมนต์นั่งสมาธิ ถือศีล ก็ขอให้คุณอุทิศบุญให้เขาไปเลย แค่คิดง่ายๆว่าบุญจากการภาวนาครั้งนี้ บุญจากการสวดมนต์ในครั้งนี้ หรือบุญจากการถือศีลในครั้งนี้ ขออุทิศให้ วิญญาณที่ข้าพเจ้าได้พบในตอนนั้นตอนนี้ อะไรก็ว่าไป ก็จะช่วยให้เขานั้นได้รับผลบุญจากเราไปเต็มๆเลยค่ะ เพราะเราตั้งใจที่จะให้เขา เมื่อเราอุทิศให้เขา คิดว่าบุญตัวเองจะหายไปไหมคะ บางคนหวงบุญไม่อยากจะอุทิศ อยากจะให้บุญนั้นเป็นของตัวเองอยู่กับตัวเอง ไปได้ไปใช้ในภพภูมิข้างหน้า แต่คุณรู้หรือไม่ว่าการอุทิศบุญนั้นเป็นการทำบุญให้บุญเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าเลยนะ เพราะบุญที่เรามีนั้น เราก็มีอยู่แล้ว เมื่อเรานำไปอุทิศให้เขา เขาได้บุญ เราก็ได้บุญจากการที่เราให้เขาอีกต่อหนึ่ง มันจะเพิ่มบุญขึ้นมาอีก นี่คือหลักการทำบุญที่จะทำให้คุณนั้นได้บุญมากยิ่งขึ้น และการที่เราได้ไปเจอกับวิญญาณ ได้ไปเจอกับดวงจิต ดวงวิญญาณที่เรียกได้ว่าอาจจะเป็นเปรต เป็นสัมภเวสี เป็นญาติ เป็นผีที่ไม่มีญาติ ที่เขาอาจจะตั้งใจที่จะมาขอส่วนบุญกับเรา ตั้งใจที่จะให้เราเห็น ตั้งใจที่จะให้เรานั้นสัมผัสได้ ถ้าหากว่าคุณยังไม่ได้สวดมนต์ภาวนา ยังไม่ได้ทำทานใส่บาตรหรือให้ของใครในช่วงนั้น ขอให้คุณระลึกนะคะ นึกอธิษฐานในใจว่าขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขออำนาจของท่านจงเบิกบุญของข้าพเจ้า เพื่อมาอุทิศบุญให้กับใครก็ว่าไป ทำไมเราจึงต้องขออำนาจ เพราะตัวเรานั้นไม่สามารถที่จะเบิกบุญมาใช้ได้ เราต้องอาศัยอำนาจของพระพุทธเจ้า ของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เพราะว่าบุญเราที่เราทำมาทุกวันทุกวันนั้น มันไปกองเป็นภูเขาเหล่ากาอยู่บนสวงสวรรค์ รอให้เรานั้นหมดอายุไขในภพภูมิของโลก เมื่อเราหมดอายุไข บุญนั้นจะถูกมาตัดสินว่าเรานั้นจะได้ไปนรกหรือสวรรค์ และถ้าหากดวงจิตของเราก่อนที่จะตาย เราคิดถึงแต่เรื่องราวดีๆ เราจะได้ไปสวรรค์ก่อน กรรมดีก็กรรมดี กรรมชั่วก็กรรมชั่ว กรรมดีเราก็จะได้ไปเสวยสุขบนสวงสวรรค์ แล้วเราก็ต้องได้มาชดใช้กรรมในนรก แต่ถ้าสมมุติว่าเราขึ้นไปอยู่บนสวงสวรรค์แล้วเราทำความดีต่อไป เราก็อาจจะไม่ได้มาชดใช้ หนี้กรรมในนรก เพราะบุญที่เราทำนั้นมันก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากจน สามารถที่จะละลายทำให้ บุญทำให้บาปนั้นมันเจือจางมันน้อยลงเมื่อเปรียบเทียบกับบุญที่เราทำมันเป็นสัดส่วนที่น้อยมากจนเหมือนกับว่ามันไม่มีเลย ถามว่ามันมีไหมมันก็ยังมีแต่ มันจะเป็นการมีที่เหมือนไม่มี หากเราไปอยู่ในสวงสวรรค์เราทำคุณงามความดีมากเราก็จะได้เลื่อนระดับ จากสวรรค์ชั้นหนึ่งไปอีกสวรรค์ชั้นหนึ่งเลื่อนระดับไปเรื่อยๆ นี่คือการที่เราทำบุญ บางที เราไปเจอกับ สิ่งเร้นลับไปเจอกับจิตวิญญาณผู้ที่ไม่มีใครเคยทำบุญทำกุศลไปให้ เขาลำบากเขาเดือดร้อน หรืออาจจะไปเจอเจ้ากรรมนายเวร เขา มา ขัดแข้งขัดขามาขัดขวางเรา กว่าที่เราจะได้ไปทำบุญกว่าที่เราจะได้ไป อุทิศบุญให้เขามันใช้เวลานานเราก็ระลึกเอาเลยค่ะเราระลึกเอาเลยอธิษฐานจิตเอาเลยนะคะว่า ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ โปรดจงดลบันดาลเบิกบุญของข้าพเจ้ามาอุทิศให้ใครก็ว่าไปณบัดนี้เวลานี้ ให้ส่งผลบุญให้เขามีความสุขขึ้นจากที่เขาทุกข์ก็ให้เขาสุขหากเขามีความสุขก็ขอให้เขาสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้เขาได้รับเลย นี่เป็นเทคนิคนี่เป็นเรื่องที่ พระอริยสงฆ์เจ้าท่านได้แนะนำมา ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็แนะนำมาการอุทิศบุญไม่ได้ยาก ไม่ยากเลย หลวงปู่มั่นท่านก็ว่าไว้ว่า อย่าไปทำเป็นพิธีรีตองมาก พูดง่ายๆเขาก็ได้รับแล้วการที่เราสื่อกับจิตวิญญาณเราใช้กระแสจิตในการสื่อ เราใช้กระแสจิตสื่อไปเขาก็รับรู้ การที่อุทิศบุญเมื่อเขาได้บุญจากเราเขามีความสุข เขาก็จะช่วยเหลือเราเขาก็จะไม่มาขัดแข้งขัดขาเรา เราก็จะทำอะไรเราก็จะราบรื่นให้เราคิดเอาเลยในการที่เจอภาวะที่สมมุติว่าเราไปเจอภาวะที่เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่า ทำให้เรานั้นเกิดเรื่องราวที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน เราจะไปมัวทำบุญแล้วถึงจะมาอุทิศให้เขามันไม่ทันการให้เราคิดเอาอย่างนี้เลยเบิกบุญลงมาอุทิศให้เขาณบัดเดียวนั้นให้เขาได้รับบุญในบัดเดียวนั้นให้เขานั้นได้มีความสุขแล้วเขาจะได้คลายความแค้นจากเราไป ไม่มีใครบอกคุณ แต่ว่า อันนี้คือสิ่งที่แอด ได้รู้มาแล้วก็ได้มาอุทิศบุญด้วยวิธีนี้ทุกครั้งค่ะ บางที เมื่อไปเจอเหตุการณ์อะไรเราไม่มีโอกาสจะทำบุญนะตอนนั้นแอดก็จะใช้วิธีเบิกบุญ หรือถ้า แอดอยู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นการให้อาหารสัตว์ ให้อาหารหมา ให้เงินลูก แอดก็จะอุทิศบุญ แอดจะอุทิศให้เลย ด้วยความที่เรามีเซนส์แรง อย่าลืมผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะเป็นผู้ที่มีเซนส์แรงมาก เมื่ออุทิศบุญไปเราจะรู้สึกได้เลย และช่วงไหนที่แอด อุทิศบุญบ่อยๆ จะมีความรู้สึกว่า จะมี สิ่งแปลกๆเกิดขึ้นกับตัวเองบ่อย ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือส่วนมาก จะมีเซนส์แรงจะสามารถที่จะสัมผัสถึงสิ่งเร้นลับได้ ก็ส่วนมากก็จะสามารถที่จะรับรู้ได้ว่ามีใครเข้ามาวนเวียนหรือบางทีจะเห็นด้วยตาเนื้อบางทีก็จะเห็นด้วยตาทิพย์ ในเวลาที่เรานั้นนั่งสมาธิเขาอาจจะมาขอส่วนบุญเรา เป็นเหตุการณ์ที่เจอบ่อยเจอได้บ่อย และมักจะมีอะไรที่มาสัมผัสมาบอกเราว่าเขา มาวนเวียนอยู่ใกล้ๆเรา ถ้าเรารู้สึกอย่างนั้นนะคะ ก็ถ้าทำบุญก็อุทิศให้เขาเลย คือช่วงไหนที่เราอุทิศบุญบ่อยๆ จะรู้สึกว่าเขามาขอส่วนบุญบ่อย เหมือนกับว่าเขาสามารถที่จะรู้ว่าเขาสามารถขอบุญจากคนคนนี้ได้ คนคนนี้มีบุญ เป็นผู้มีบุญ สามารถที่จะอุทิศบุญให้เขาได้ และถึงและตรง บางคนอุทิศบุญช้า อย่างทำทานและไม่อุทิศเลย บุญไปลอยไปกองอยู่บนสวงสวรรค์แล้ว ถึงอุทิศให้ตอนนั้นเขาก็ไม่ได้ นอกจากเราจะเบิกบุญ แล้วอุทิศบุญให้เขาอย่างนั้น เขาถึงจะได้รับจริง ลองนำไปใช้นะคะ วิธีการอุทิศบุญง่ายๆ เบิกบุญง่ายๆแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ เอามาฝาก ก็ เป็นวิทยาทาน อยากจะให้ทุกคนนั้นได้นำไปใช้ ใครที่มีประสบการณ์ในการอุทิศบุญยังไง ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ไม่ต้องหวงบุญ การไปทำบุญที่ไหนก็ตาม ไม่ต้อง กลัวว่าคนอื่นไปทำด้วยแล้วเราจะได้บุญน้อย เพราะการที่เรา ชวนคนอื่นทำบุญด้วย เราก็ได้บุญ แถมเรายังได้บารมี ได้เพื่อน ได้ญาณมิตร ไม่ต้องกลัวว่าเรานั้น จะได้บุญน้อย การทำบุญนั้นจะได้มากหรือได้น้อย อยู่ที่เจตนา อยู่ที่ผู้ให้ และผู้รับว่ามีความบริสุทธิ์มากน้อยแค่ไหน การทำจิตใจให้กว้างใหญ่ไพศาล ให้จิตนั้นบริสุทธิ์ ให้จิตนั้นคิดดี อย่าคิดอะไรที่มันแคบๆมันจะทำให้ทางเราแคบลงแคบลง รู้สึกไหมเวลาที่เราอยู่ในที่ไหนที่มันแคบๆเราจะอึดอัดเราจะหายใจไม่คล่องเราจะรู้สึกว่ามันไม่น่าอยู่เพราะฉะนั้นทำตัวเองให้กว้างๆทำใจตัวเองให้กว้างๆแล้วเราจะรู้สึก แจ่มใสเบิกบาน มีความสุข นะคะ วันนี้มา เอาเรื่องราวของการ อุทิศบุญง่ายๆเร็วๆด่วนๆมาฝากเพื่อนๆกัลยาณมิตรตอนนี้แอดมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะคะใครที่อยากจะสนับสนุนนะคะสามารถกดปุ่ม Super Thanks ให้แอดได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมา ขอบคุณที่ กดไลค์กดแชร์ให้ ก็เป็นอะไรที่ ขอบคุณมากอะค่ะแล้วก็คำคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคะแอดอ่านทุกคอมเมนต์บางครั้งคำคอมเมนต์บางครั้งบางเรื่องแอดก็ไปศึกษามาเพื่อที่จะมาตอบ เพื่อที่จะมาไขข้อข้องใจซึ่งในการที่จะตอบทุก ปัญหานั้นแอดจะต้องศึกษามาจาก หลักการของพระอริยสงฆ์ที่ท่านได้ เทศได้บอกกล่าวเป็นโอวาทของท่านมานะคะไม่ออกนอกแนวนะคะ ยังไงเราก็เป็นชาวพุทธนะคะเราไม่ใช่ผู้ที่เป็นผู้วิเศษอะไรทั้งนั้นเราก็ยังต้อง ใช้วิธีการตามแนวทางของพุทธศาสนาในการดำเนินชีวิตซึ่งได้พิสูจน์มาแล้วว่าดีจริง 2,500 กว่าปีนะคะ คลิปนี้ ถ้าใครถูกใจอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ จะได้เป็นกำลังใจว่าแอด ทำคลิปไป เพื่อนๆให้ความสนใจถูกอกถูกใจอะไรยังไงก็บอกเล่ากันมาได้ค่ะ และอย่าลืมใครยังไม่กดติดตามกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ